สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็จะพามาชมสวนพริก ตอนนี้สวนผัก อันนี้ผักชีลาวค่ะ ชีลาวรดน้ำแล้วกำลังงาม เดี๋ยวจะต้องเอา ขี้วัวมาใส่อีกแล้วพี่น้อง ขี้วัวกับมูลวัว เขาเรียกปุ๋ยคอกปุ๋ยคอก เนี่ย อันนี้กินซื้อมากินแล้วก็ตัดแล้วก็มาปลูกนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกผักตังโอใช่ไหม อันนี้ก็ ชีฝรั่ง พี่น้อง งามไหม กวางตุ้งกวางตุ้งออกดอกแล้ว ผักกาดขาวจะได้กินไหมผักกาดขาวกำลังจะงาม ชมสวนค่ะชมสวน วันนี้เอาสวนผักก่อนนะคะ นี่ก็คะน้า กำลังงามเลยปลูกผสมกับผักชีลาวอยู่ข้างล่างพี่น้อง ข้างล่างเป็นผักชีลาว ข้างบนเป็นคะน้า ผลผลิตจะได้ขนาดไหน ผลผลิตจะได้ขนาดไหนเรามาคอยดูกันนะคะพี่น้อง ชมสวนผักสวนผักวันนี้พามาชมสวนผัก หอมหอมหอมก็กำลังงาม อันนี้กวางตุ้งปลอดสารพิษ 100% แมลงเจาะกินใบ สวนผักเราเองนะคะพี่น้อง มีแค่นี้แหละ มีไม่เยอะ ทำพอได้กิน ปลูกพอได้กิน แปลงเล็กๆ คะน้ากำลังงาม กำลังงามนี่เนี่ยใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกกับปุ๋ย เคมีนิดหน่อยแต่เน้นปุ๋ยคอก เราจะได้เอาปุ๋ยคอกมาใส่อีกเพิ่มอีกเดี๋ยว เน้นปุ๋ยคอกนะคะพี่น้อง ปุ๋ยคอก กับปุ๋ยขี้วัวเรา มีวัว ผักกำลังงามพี่น้อง ขอบคุณค่ะวันนี้พามาชมสวนผักค่ะ งามจริงๆนะ ถ่ายออกมาอย่างนี้ดูของจริงงามกว่านี้อีกนะพี่น้อง มันยังไม่ถึงเวลาตัดค่ะต้องโตอีกกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง โตกว่านี้สักหน่อยหนึ่งจึงจะตัด แต่เดี๋ยวเราจะเพิ่มปุ๋ยไปอีกหน่อยหนึ่ง ค่ะพี่น้อง สวนผักเราก็จะประมาณนี้นะ ยามเย็นก็ชมสวนผักมารดน้ำผักค่ะพี่น้อง กำลังจะต่อท่อไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องหิ้วน้ำละต่อท่อรดเลย ปลูกพอได้กินพี่น้อง ปลูกนิดๆหน่อยๆปลูกพอได้กินนะคะ เอาไว้ปีหน้าแล้วเราจะปลูก เยอะกว่านี้จักหน่อยหนึ่ง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ยามเย็นเราบ้านเราก็ประมาณนี้วัวมาหรือยังวัวก็ยังไม่มาเลย วัวยังไม่ออกมาข้างนอกเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สดชื่นสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ